มีใครอ่านคำศัพท์นี้ได้อยู่แล้วบ้างไหมคะ คิดว่าเคยเห็นแหละคำเนี้ยมันเป็นส่วนประกอบของคำศัพท์อีกหลายคำ เชื่อว่าทุกคนอ่านได้ หรืออาจจะบางคนอ่านไม่ได้ก็ได้นะคะคำนี้เราอาจจะเคยท่องมาอ่านว่า feed ใช่ป่ะ feed อย่างเช่น feed Facebook feed TikTok อะไรอย่างเงี้ย feed IG ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ แต่ว่าทำไมถึงอ่านว่า feed ล่ะ เราจะได้รู้ว่าและตัวข้างล่างมันคล้ายๆกัน เราจะได้อ่านได้นะคะ ใครอยากเรียนไปด้วยกัน กดไลค์ กดเซฟเอาไว้ได้นะคะ จะได้เจอกันอีกเนาะ ขั้นตอนง่ายๆ 4 ขั้นตอน ใครที่เคยเรียนด้วยกันแล้วแน่นอนว่าต้องเข้าใจแน่เลยนะ ลองดูนะคะ เราดูเลยคำศัพท์คำนี้อะไรคือพยัญชนะสระแล้วก็ตัวสะกด สังเกตว่าทุกคำสระจะเหมือนกัน แสดงว่าเวลาเราจะอ่านได้หรือไม่ได้อะค่ะ มันจะอยู่ที่สระนะจำไว้นะคะ โอเค ดังนั้นเดี๋ยวขอเขียนเลยนะ เพราะว่าเวลาน้อย ตารางนี้ช่วยได้แน่นอน มาเลยค่ะ ตัวแรกเห็นไหม ออกเสียงว่า f e ตัว d ออกเสียงว่า the นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น f e d ก็จะกลายเป็น feed ที่เราอ่านว่า feed อ่ะ มันเป็นที่มานี่แหละ e e คือสระ e นะคะ e e คือสระ e นะคะ ใครเรียนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำได้เลยเข้าใจเลย อยากได้ไฟล์เพิ่ม คอมเมนต์ขอไฟล์ได้เลยนะคะ ตอนนี้แจกไฟล์อยู่ด้วยนะ จะได้ไปฝึกกันเก่งๆทุกคนนะคะ แล้วต่อมาข้อที่ 2 ลองอ่านเองสิ F เหมือนกันก็เฟอใช่ไหมคะ เปลี่ยนเป็น T ก็ออกเสียงว่าเถอะ T นะ ออกเสียงว่าเถอะ ดังนั้นตัวนี้ก็เป็นเฟอ e เถอะได้อะไร feed ใครอ่านได้เก่งมากนะคะ ต่อมาเปลี่ยนเป็นตัว M ก็ไม่ได้ยาก ก็ออกเสียงว่าเมอะก็เป็นเมอะ e t เหมือนเดิมก็เมอะตัวนี้ก็ใช้เยอะนะเนี่ย meeting ไงเมอะ e t meet เห็นไหมคะ เป็นส่วนประกอบของคำศัพท์เยอะมากๆ หรือคำนี้ ตัว S ออกเสียงเสก็จะเป็นเส e แล้วก็ the ก็จะกลายเป็นอะไรคะ seed โอ้ ใครอ่านได้เก่งมากเลยนะคะ ลองสะกดอีกรอบนึง f e d feed f e t ก็ feed m e t meet s e d seed โอเค ใครอ่านได้ทุกคำบ้างคะ ขอหัวใจหนึ่งดวงนะ เป็นกำลังใจได้นะคะ คอมเมนต์บอกกันได้ว่าเรียนเข้าใจนะ เพื่อที่เราจะได้เจอกันอีกนะคะ TikTok จะได้ดันให้เราได้เจอกันอีกด้วยอ่ะฝึกทุกวันนะคะ ขอให้เก่งทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ